เครดิต 1,000 รับได้ทุกคนที่ BKK999 ง่ายๆแอดไลน์ @BKK999TH คลิกลิงก์ได้เลย สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 2 กันยายน 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีช่วงเช้าวันนี้ หาข้อแก้ตัวไว้ดีๆ FA ตั้ง 2 ข้อหาเชลซีแมตช์บุกไปเสมอกับทาง Liverpool โดยกันที่ทางเชลซีงานงอกสารนะฮะหลังสโมสรโดยสมาคมลูกหนังเมืองผู้ดีเตรียมสอบความผิด 2 ข้อหาในแมตช์ที่พวกเขาบุกไปเสมอกับทาง Liverpool ในเกมลีกช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในช่วงท้ายของครึ่งแรก ซึ่งทางสมาคมกีฬาฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA นั้นจัดการตั้งข้อหาทางสโมสรเชลซีจากความผิดพลาด 2 เรื่องหลังนักเตะสิงห์บลูสร้างความวุ่นวายในช่วงท้ายครึ่งแรกในแมตช์ที่บุกไปเสมอหงส์แดง Liverpool ไป 1-1 ที่สนามแอนฟิลด์ในเกมฟุตบอลอังกฤษนัดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยผู้เล่นสิงห์ต้นครามเชลซีนั้นออกอาการไม่พอใจนะฮะอย่างแรงเลยต่อคำตัดสินของแอนโทนีเทเลอร์ที่ให้จุดโทษเจ้าบ้านหลังริชเจมส์เจตนาใช้มือป้องกันไม่ให้บอลนั้นเข้าไปโดนประตูพร้อมมอบใบแดงให้กับนักเตะด้วยหลังจากกรรมการได้ทำการเช็ค VR อย่างละเอียดอีกครั้ง ซึ่งหลังจากนั้นบรรดาแข้งทีมเยือนได้วิ่งกรูเข้าไปหาเทเลอร์แต่สุดท้ายแล้วท่านเปานั้นยืนยันคำเดิมและก็ทำให้ทาง Liverpool นั้นซัดตามตีเสมอได้สำเร็จในช่วงท้ายครึ่งแรกโดยจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้ FA จัดการตั้งข้อหาเชลซีเป็นที่เรียบร้อย โดยแถลงการของทางสมาคมลูกหนังของเมืองผู้ดีระบุและว่าสโมสรเชลซีถูกตั้ง2ข้อหาจากการทำผิดกฎในศึก FA ข้อ E 20.1 ที่เกิดขึ้นในเกมฟุตบอลอังกฤษแมตช์ที่พบกับทาง Liverpool เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งมีการกล่าวหามาว่าเชลซีนั้นไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมนักเตะให้อยู่ในระเบียบในช่วงนาทีที่ 48 ของครึ่งแรกและรวมทั้งในช่วงพักครึ่งโดยสโมสรเชลซีมีเวลาจนถึงวันศุกร์ที่ 3 กันยายนนี้เพื่อตอบกลับและก็ชี้แจงข้อกล่าวหานี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไรโดนกลับมาซะอย่างนั้นปวดหัวเลยนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ตำแหน่งเป็นเหตุซาอูเผยประเด็นสำคัญลาแอตเลติโกมาดริดซบเชลซีโดยทางซาอูยีเกสมิดฟิลด์ใหม่แก่กองของทางเชลซีเผยเหตุผลที่ตนนั้นตัดสินใจโบกมือลาแอตเลติโกมาดริดมาเล่นกับทางสิงห์บลูในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะต้องการที่จะเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกหรือเพลย์เมคเกอร์มากกว่าจมปลักอยู่กับการเล่นกองกลางตัวรับซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งที่ตนนั้นถนัดเลยนะ ซึ่งทางซาอูล ยีเกสกองกลางชาวสเปนิสของเชลซีเปิดใจว่าตนนั้นโดนจิโก้ ซิเมโอเน่เทรนเนอร์ของทางแอตเลติโกมาดริดปฏิเสธให้เล่นตำแหน่งที่เหมาะสมจนสุดท้ายแล้วก็ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับทางสิงห์ครามเชลซีนั่นเองซึ่งดาวเตะทีมชาติสเปนรายนี้จะเป็นต้องย้ายสโมสรชั่วคราวไปอยู่กับทางสิงห์ครามเชลซีในช่วง 3 นาทีสุดท้ายของ deadline และก็ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ซึ่งโดยงานนี้หลายคนสงสัยมาว่าทำไมซาอูลนั้นตัดสินใจโบกมือลาตราหมีทั้งที่เขาก็เป็นผู้เล่นกำลังสำคัญของสโมสรที่ช่วยนำทีมคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยทางสำหรับเรื่องนี้นะฮะกองกลางไว้จบปีรายนี้เปิดใจมาว่าตนนั้นได้พยายามพูดคุยกับทางซิโมเน่เรื่องตำแหน่งในทีมว่าอยากจะมีบทบาทในเกมรุกคล้ายๆกับผู้เล่นเพลย์เมเกอร์มากกว่าที่จะได้รับหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับและสุดท้ายบทสรุปก็คือต้องออกไปหาสิ่งที่ต้องการกับสโมสรอื่นซะอย่างนั้นผมได้คุยกับทางดิเอโก้ ซิเมโอเน่ผมเล่นตำแหน่งที่แตกต่างกันมาตลอด3ซีซั่นผมเป็นหนี้บุญคุณดิเอโก้ทุกอย่างเลยนะเขาจะเป็นต้องเห็นแก่ตัวแล้วก็คิดถึงกลุ่มทีมเป็นหลักผมมองเห็นตนเองตำแหน่งแบบนั้นซึ่งมันไม่ใช่ตัวผมเลยเชลซีเป็นทางเลือกที่จะทำให้ผมนั้นออกจากชีวิตที่เรียบง่ายแสนสุขสบายเพื่อความท้าทายใหม่ๆเชลซีสัญญากับผมจะให้ผมซ้อมตำแหน่งที่ผมต้องการเพื่อจะได้ดูว่าผมเล่นเป็นยังไงโดยก่อนหน้านี้ผมได้ขอซิเมโอเน่กับทางมิเกลอังเคิลประธานสโมสร เพื่อที่จะลงซ้อมในตำแหน่งที่ผมต้องการ ผมเข้าใจเรื่องที่เขาจะปฏิเสธนะและก็ตัดสินใจแบบนี้ผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ผมอายุ 13 ปีโดยแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะทำใจผมอยากจะขยับขึ้นไปเล่นข้างหน้าและผมทำไม่ได้หากต้องการจะเล่นตำแหน่งเดิมๆมิดฟิลด์ตัวรับมันเป็นเหตุผลสำคัญสำหรับการตัดสินใจของผมโดยแน่นอนว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตของผมและก็มีหลายคนที่ให้คำแนะนำดีๆกับผมมากมายซาอูลคนนี้ก็ได้กล่าวระบุปิดท้ายเอาไว้ครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะซาอูล ยีเกสก็เผยความในใจเหตุที่เขามาซบสิงห์บลูในช่วงนาทีสุดท้าย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แข้งดังเชลซีโดนซาอูลแฉเป็นเหตุให้ย้ายหนีอาร์เลติโกมาดริด โดยนักเตะใหม่ของทางเชลซีได้เปิดเผยมาว่าดีลระหว่างเขากับสโมสรจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนหากไม่มีสตาร์ดังในทีมทึกทักข้อความไปชักชวนเขามาร่วมทีม โดยอย่างที่ทราบกันดีนะว่าแอตเลติโกมาดริดนั้นปล่อยตัวของซาอูล ยีเกสกองกลางตัวเก่งของทีมออกไปให้กับทางสิงห์ครามเชลซียืมไปใช้งานอย่างเป็นทางการ1ซีซั่นโดยเดี๋ยวนี้เกิดขึ้นในช่วงท้ายๆของตลาดนักเตะรอบนี้ โดยสาเหตุที่นักเตะย้ายจากทีมก็เป็นเพราะว่าเขานั้นถูกเจียเก้ซิเบเน่กุนซือของทีมตราหมีจับไปเล่นตำแหน่งที่เขาไม่ค่อยถนัดมากมายนักและเขาก็ยืนยันมาว่าจะไม่คืนตำแหน่งให้กับทางซาอูลอย่างแน่นอนที่ทำให้นักเตะรายนี้ขอย้ายทีมทันที โดยนอกจากนี้เจ้าตัวนั้นยังเปิดเผยสาเหตุที่ย้ายมาอยู่เชลซีก็เป็นเพราะว่าได้รับการชักชวนจากทางเกป้าอลิสปารกาผู้รักษาประตูมือสองของทีมซึ่งเป็นคนสัญชาติสเปนเหมือนกับทางซาอูลนั่นเองครับ โดยนักเตะใหม่ของทางเชลซีนั้นเปิดเผยมาว่าดีลระหว่างเขากับสโมสรจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนหากไม่มีสตาร์คนดังในทีมทักข้อความไปชักชวนโดยเขาจะบอกว่า ถ้าเกปานั้นไม่มาคุยกับผมผมคงไม่ได้มาที่นี่การออกมาด้วยสัญญายืมตัว1ปีโดยมีเพื่อนในทีมชาติอยู่ด้วยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ผมเป็นว่างานนี้ซาอูก็บอกว่าทางเกป้าอลิสบารกาเนี่ยชวนเขาไปนะฮะเขาก็เลยต้องตัดสินใจมาที่นี่ดีกว่าที่สุดแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สิงห์บลูและก็โปรจิบรังโกสนักเตะที่เคยเล่นในทั้งเชลซีและก็แอตเลติโกมาดริดก่อนจะถึงคิวของซาอูยิเกส โดยหลังการเซ็นสัญญายืมตัวซาอูยิเกสมาจากทางแอตเลติโกมาดริดในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะนี่คือนักเตะคนก่อนหน้าแข้งสเปนิชนะฮะที่เคยผ่านการลงสนามให้กับทั้ง2สโมสรณเวลานี้ โดยการย้ายมายังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของซาอูนั้นได้เพิ่มยอดแข้งที่มีโอกาสอยู่ค้าแข้งร่วมกับสโมสรทั้ง2สโมสรมากขึ้นไปอีกโดยมิดฟิลด์รายนี้มีโอกาสเดินตามรอยอดีตขุมกำลังที่หลายๆคนประสบความสำเร็จในการลงเล่นกับทั้งทีมดังแห่งกรุงมาดริดและก็เซาท์เวสต์ลอนดอนโดยนักเตะคนแรกที่เคยสวมทั้งชุดแข่งแดงขาวของทัพตราหมีรวมถึงชุดแข่งสิงห์ครามเชลซีต้องย้อนไปเมื่อ 21 ปีที่แล้วโดยหลังจากที่ประตูของจิมมี่ฟรอยฮัสเซลแบงค์ที่ซัดในนามทัพโรจิบังโกสทว่าก็ไม่เพียงพอจะทำให้ทีมอยู่รอดปลอดภัยบนลีกสูงสุดสิ่งที่เป็นแรงกระตุ้นให้เขา กลับมาพร้อมค้าแข้งในศึกฟุตบอลอังกฤษกันอีกครั้งโดยในช่วง 2 ปีก่อนหน้านี้เขาเคยลงเล่นกับทางลีกอังกฤษมาแล้วกับทางลีดส์ยูไนเต็ดนั่นเอง ซึ่งแข้งดัชแมนนั้นสานต่อฟอร์มถล่มประตูอย่างต่อเนื่องกับช่วงที่เขาย้ายเข้ามาเล่นในถิ่นเดอะบริดจ์ด้วยค่าตัวอยู่ที่ 15 ล้านปอนด์และคว้ารางวัลดาวซัลโวฟุตบอลอังกฤษได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่ลงเล่นให้กับทางสิงห์บลูเขาก้าวขึ้นมาเป็นขวัญใจแฟนๆตลอดช่วง 4 ปีร่วมกับสโมสรยิงประตูชวนให้เป็นที่จดจำมากมายโดยเฉพาะจุดเด่นเรื่องเท้าขวาอันทรงพลังโดยฮัสเซลแบงค์ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการลงเล่นทั้งสองสโมสรโดยช่วงเวลาต่อจากนั้นผู้เล่นตำแหน่งศูนย์หน้าคนอื่นๆเขาก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันบางรายไปไม่ถึงจุดที่สำเร็จเทียบเท่าในรายของเจโก้คอสตาถือเป็นอีกหนึ่งขุมกำลังที่ได้รับการยกย่องมาว่าประสบความสำเร็จ เขานั้นคว้าแชมป์ลีกร่วมกับทั้ง2สโมสร และก็ด้วยสไตล์การเล่นหน้าเป้าที่ยากจะมีใครเหมือน หนึ่งในความโดดเด่นของเจ้าตัวร่วมกับทางแอตเลติโกมาดริดก็คือการช่วยแอตเลติโกมาดริดลงเล่นนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกภายใต้การคุมทีมของอาติเอโกซิเมโอเน่โดยความยิ่งใหญ่นี้เกิดขึ้นในปีฤดูกาล 2013 ถึง 2014 ปีที่เขาซัดจุดโทษใส่เชลซีในยุคของกุนซือซิเมโอเน่ต่อหน้าแฟนบอลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศ นอกจากนี้เฟอร์นันโด ทอร์เรสที่ในเวลานั้นอยู่ที่สิงห์บลูก็ซัดประตูแอตเลติโกทีมที่เขาอยู่มาตั้งแต่สมัยเป็นดาวรุ่งได้ดีอีกด้วยนะ โมโรต้าก็มีส่วนช่วยเยอะนะ ช่วยเดอะบลูเป็นแชมป์ FA คัพในขวบปีแรกกับสโมสร และเคยโขกพันประตูแอตเลติโกมาดริดมาแล้ว ในเกมแชมเปี้ยนลีกแต่หลังจากนั้นเขาตัดสินใจย้ายไปอยู่กับทางโรจิบังโกสหลังผ่านช่วงเวลา 18 เดือนกับสโมสร โดยแรกเริ่มเป็นการย้ายแบบยืมตัว กระทั่งไปด้วยการซื้อขาดนั่นเอง ซึ่งฐานะนักเตะเชลซีคนล่าสุดนี้ และเคยลงเล่นกับทางแอตเลติโกมาดริดซาอูลคนนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งมาว่าจะประสบความสำเร็จในเส้นทางการค้าแข้งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ในอายุ 26 ปี ซึ่งเขาคนนี้ก็ย้ายมาอยู่กับทางสิงห์บลูด้วยสัญญายืมตัวตลอดทั้งซีซั่นนี้ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขาย และก็มีออปชั่นที่เดอะบลูนั้นสามารถคว้าไปร่วมทีมแบบถาวรได้ในช่วงซัมเมอร์หน้านั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรสู้นะครับผมสิงห์บลูเชลซีของเรา และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรเชลซีประจำวันที่ 2 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ